วันนี้ก็จะมาเล่าเหตุการณ์ในป่าลึกให้ฟังนะผม อ่าก็มีอยู่หมู่บ้านหนึ่งครับที่ผมเข้าไปขายของ หมู่บ้านนั้นอะชื่อหมู่บ้านตะเคียนงาม เราจะไปลงกันที่ศาลาอเนกประสงค์ ศาลาอเนกประสงค์เนี่ยพอดีวันนั้นอะรวมตัวกันยังไม่ครบทุกร้านนะผม ก็จะมีผมแล้วก็ บ้านลม ที่ไปก่อน ที่ล่วงหน้าไปก่อน แล้วก็พื้นที่ตรงที่ศาลาเนี่ยก็จะเป็น ส่วนมากจะเป็นพื้นที่ที่สมัยก่อนเนี่ยเขาเผาศพ ฝังศพกัน เป็นประวัติเขาเล่ามาให้ผมฟังอย่างนั้นนะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า คืนแรก เลยที่เราไปลงก็คือก็ลงกลางวันขายของก็คือช่วงเย็นตั้งแต่ หกโมงเย็นถึงประมาณสามทุ่มสี่ทุ่ม เหตุการณ์ก็ปกติทุกอย่างไม่ได้เจออะไรและอย่างผมไปคนเดียว ตอนนี้เราก็อยู่กันแค่สองร้าน เวลาเก็บร้านนอนแล้วเราก็ ถึงเวลานอน นอนแล้วก็พักผ่อนก็กางเต็นท์นอนกันปกติครับผม กางเต็นท์นอนปกติ แล้วประมาณสามทุ่มกว่าๆ สามทุ่มกว่าๆเนี่ย ก็ผมก็เล่นเมื่อก่อนผมยังไม่ได้เล่นโซเชียล ผมก็นอน พอสี่ทุ่มครึ่งเราก็เริ่มง่วงแล้ว เริ่มง่วงพอเริ่มง่วงแล้วก็ค่อยๆคล้อยหลับไป ยังไม่ทันหลับดีเลย มันรู้สึกปุ๊บ มีคนมาจับ ขา รู้สึกว่ามีคนมาจับขา เอ๊ะเราก็มอง มันก็กระดุกดิกตัวไม่ได้แล้ว เห็นแวบๆว่ามีคนมาจับขา เราก็กระดุกดิกตัวไม่ได้แล้ว พอพอรู้สึกว่า มันมาจับขาแล้วมันก็ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ ที่มันขึ้นมาถึงหน้าอกเลย ขึ้นมาถึงหน้าอกปุ๊บมันก็จะพยายามดูดเราเห็นเราเราก็เห็นไงว่าเป็นเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงมันพยายามเนี่ย ดูดจะดูดวิญญาณเราไปไม่ใช่ว่าจูบปากนะพยายามดูดวิญญาณเราไป ดึงจนตัวเราขึ้นมา ดึงกันขึ้นมาเราก็ได้ยินรอบนอกอะได้ยินหมดทุกอย่างได้ยินเสียงรถวิ่งได้ยินทุกอย่างครับผม ได้ยินทุกอย่างแต่เราขยับตัวไม่ได้เลย มันพยายามดึงตัวเราขึ้นไปเรื่อยๆ จนเราขึ้นมาจนว่ามองเห็นร่างกายอะที่เรานอนอยู่อะแต่เราขึ้นไม่สุดยังไม่ทันได้ออกไป แค่ได้เกือบนั่งเฉยๆ นี่ก็พยายามท่องทุกอย่างเลยก็ไม่หลุด ก็เลยนึกขึ้นได้ก็ต้องกลับมาท่องชินบัญชรเหมือนเดิม ท่องชินบัญชรได้สี่แถวหลุดเลยครับผม ใครจะบอกว่าท่องอะไรแล้วหลุดไม่ไม่ไม่จริงผมลองหมดแล้วท่องชินบัญชรแค่สี่สี่แถวหลุดเลย หลุดปุ๊บพอหลุดมาก็โอ้โหโมโหมากครับโมโห มันเป็นอะไรทั้งที่ผมเนี่ยความเชื่อผมน้อยมากผมไม่ค่อยชอบในเรื่องพวกนี้ เฮ้ยมันเป็นอะไรถึงจะชอบมาวุ่นวายกับเราและทำไมเราต้องต้องมาเจอ ครับ พอคืนที่หนึ่งผ่านไป พอหลุดไปแล้วมันก็ไม่ไม่นี่แล้วแต่ได้ยินแต่เดินรอบเต็นท์เลยก๊กแก๊กก๊กแก๊กก๊กแก๊กรอบเต็นท์เลย ผมก็เออโอเค นอนไป นี่มันก็ไม่ค่อยกล้าแล้วเราก็ตั้งจิตภาวนาท่องไป พอวันที่สองครับ พอวันที่สองเราก็เหมือนเดิมทีนี้กลับมานอนติดกันเลยเต็นท์เต็นท์สองเต็นท์นอนติดกันเลย ทีนี้ก็เลยมานอน พอมานอนปุ๊บ พอเริ่มคล้อยหลับมันก็มาอีกครับมันก็มาอีก ทีนี้มันมาจากเสียงบนหลังคาก่อนแต่คนอื่นไม่ได้ยินนะผมได้ยินคนเดียวแปลกไหม ทั้งที่ผมไม่ไม่เชื่อนะเรื่องพวกนี้ เสียงหลังคามันดังป้อง ป้องป้องมาพักเดียววุบ ขยับตัวไม่ได้เลยครับ เข้ามาถึงปุ๊บขยับตัวไม่ได้เลยพอขยับตัวไม่ได้เอาอีกแล้วมึงเล่นกูอีกแล้วกูบอกว่ากูอย่ามึงอย่ามายุ่งกับกูผมก็พูดหยาบนะผมไม่ได้พูดหยาบกับเพื่อนๆนะ อันนี้ผมก็ โอ้ยมึงอย่ามายุ่งกับกูอะไรเงี้ยมันจะเป็นอะไรนักหนานี่มันกดครับกดจนเราหายใจไม่ออก กดหายใจไม่ออก ทีนี้ผมก็เลยท่องชินบัญชรจำได้เลยพอท่องชินบัญชรท่องท่องถึงสี่บทสี่แถว ก็หลุดแต่ผมก็เลยต้องท่องจนจบทุกครั้งที่ท่อง มันก็หลุดไป พอหลุดไปปุ๊บ ผมก็ ท่องแล้วก็ภาวนาแล้วก็กัน กันให้ดีแล้วว่าเออบอกขอพรชินบัญชรว่าเออกันไม่ให้มีอะไรมายุ่งไว้ ก็สงบไปทีนี้ก็ได้ยินแต่เสียงบนหลังคานะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่บนหลังคา อันนี้ได้ยินชัดมากเลย พอวันที่สามนะครับแรงที่สุดวันที่สามนี่แรงที่สุดเพราะอะไรวันที่สามมันรู้แล้วว่าเราต้องย้ายมันจะเอาเราให้ได้ วันที่สามผมไปนอนเชื่อไหม ปุ๊บพอนอนปุ๊บปุ๊บเอ๊ะใครมานั่งอยู่หน้าเต็นท์ พอมองไปแค่นั้นแหละครับ นั่งอยู่หน้าเต็นท์ปุ๊บรู้สึกเหมือนคนจับขา เราพอเราเลือกตาเราไปดูปุ๊บแค่นั้นถึงหน้าแล้ว มาถึงหน้าแล้ว ปุ๊บดูดเหมือนเดิมครับดูด ดูดพยายามดูดวิญญาณเราออกไป ดึงดึงขึ้นเลยครับดึงขึ้นเลย แล้วมันไม่ยอมครับท่องเกือบจบชินบัญชรเลยมันถึงยอมปล่อย พอยอมปล่อยแล้วมันไปคำรามอยู่บนหลังคา มันไม่ได้คำรามเป็นเสียงนะมันแบบมีเสียงอะไรที่มันหล่นบนหลังคาดังมาก ปัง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 เพราะว่า เดี๋ยวนี้มันเป็นเมทัลชีทหมดครับผมที่ลำบนหลังคาอันนี้เจอเหตุการณ์แบบโอ้โหน่ากลัวครับน่ากลัวเจอสามวันติดเลยที่นั่น ก็คือแบบช่วงนั้นผมอายุแค่ สี่สิบกว่า สี่สิบนิดๆสี่สิบยังไม่ได้ถึงเต็มสี่สิบเอ็ดดีครับผมช่วงนั้นดวงตกมากเลย พอหลุดมาขึ้นจะสี่สิบสองเนี่ย มันก็ค่อยๆหายไปก็ไม่ค่อยเจอเหตุการณ์พวกนั้นอีกเลย พอเรามันอาจจะเป็นดวงตกเป็นช่วงๆ พอขึ้นสี่สิบสองมาก็คือไม่เจอเลยตั้งแต่ก่อนตอนตอนเด็กๆอะเจออยู่ ก็เหตุการณ์นั้นก็จำแต่ไม่ใช่เจอเหตุการณ์เดียวนะครับเพราะว่าช่วงนั้นคือเจอแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าเป็นช็อตๆให้ฟังเลย โอ้แต่มันน่ากลัวมาก เห็นจะๆเลยเห็นแบบไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นครับ เอ่อ วันที่สาม หลวงพ่อมา หลวงพ่อมาผมก็เลยไปเล่าเหตุการณ์ให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อก็เป่ากระหม่อมให้หลวงพ่อก็ ให้ท่องคำว่านะโมพุทธายะแล้วทุกอย่างก็จะหายไปหลวงพ่อบอกว่างั้นนะ แต่ผมลองท่องแล้วไม่หายครับผมเลยถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อแล้วจะทำยังไงหลวงพ่อตอบมาอยู่คำหนึ่งบอกว่า เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า กุฏิหลวงพ่อเองมันเดินรอบกุฏิหลวงพ่อเลยเดินรอบกลางคืนทุกคืน หลวงพ่อก็ไม่ได้อะไรก็แค่ว่าเราไม่ได้ไปยุ่งกับเขาเขาไม่ยุ่งกับเราหลวงพ่อว่างั้นนะหลวงพ่อก็ไม่รู้จะทำยังไง ตอบมาคำหนึ่งผมก็โอ้โห ขนาดหลวงพ่อยัง บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงนะ แต่หลวงพ่อบอกให้ท่องนะโมพุทธายะหลวงพ่อก็บอกว่าเคยไปปราบผีปราบอะไรอยู่ หลวงพ่อท่านก็อายุมากแล้วแต่ท่านก็น่าจะแบบเขาเรียกว่าอะไร จิตญาณที่สูงพวกนี้จะไม่ค่อยกล้ายุ่ง โอเคครับผมวันนี้ก็เรื่องราวต่างๆก็เป็นหนึ่ง อี พี นะผมถ้าใครชอบฟังอีก แล้วก็เหตุการณ์ที่แบบเจอเยอะๆมากเลยแล้วก็เจอหลายเหตุการณ์ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะผม ถ้าใครชอบก็ คอมเมนต์นะจ๊ะครับผมบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับขอบคุณนะครับ